อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ น้อยทำสวนจ้า เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ อ่ะเหนื่อย เหนื่อยก็พักนะคะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมา ชมหน้าบ้านนะคะ ที่น้อยได้ ทำการ เก็บกวาดปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำกระถางมาวางเรียงไว้แบบนี้นะคะ หมักดินเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะนำ ต้นไม้มาปลูกนะคะ นี่ก็เป็นมะเขือม่วงนะคะ ที่น้อยเก็บลูกแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ ดินเพิ่มนะคะ ใส่ดินใส่หญ้าเพิ่มเนาะ นี่ก็เป็นกระถางที่หมัก นี่นะคะ ใบกระถินนรงค์นะคะ แล้วก็ดินนะคะ หมักหมักรวมกันไว้แบบนี้ เดี๋ยว รอให้ต้นไม้น้อยโตได้ได้ที่ก่อนนะคะ แล้วก็น้อยจะนำมาลงนะคะ อันนี้ก็เป็นขากล้องนะคะเพื่อนๆที่ พังแล้วก็นำมา ผูกให้กับต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อนเดี๋ยวเขาจะโยกเยกเนาะก็ต้องหาอะไรมาผูกไว้ให้เขานิดนึงนะคะ อันนี้เป็นไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยปลูกไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็มีจานรองให้เขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็น พื้นคอนกรีตเนาะ นี่ค่ะ ทำเอาไว้แบบนี้เตรียมพร้อมที่จะปลูกพืชผักนะคะ เราอยากปลูกอะไรเราก็เตรียมดินก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมว่าหา หาฟางหาหญ้ามาคลุมด้วยนะคะ จะทำให้ จะทำให้ดินเรานุ่มนะคะเพื่อนๆเนาะ จุลินทรีย์ได้ทำงานนะคะ ดินก็จะนุ่มปลูกพืชผักก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ อ่ามาดูนี่ค่ะ เข่งค่ะเข่ง ที่น้อยพาหมักเมื่อวันก่อนที่พาดูว่าหมักเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นเข่งไซส์ไซส์สองนะคะ จะบอกว่าเข่งไซส์สองเนี่ยแพงมากนะที่ภูเก็ตนะคะเพื่อนๆร้อยกว่าบาทนะคะ ร้อย เท่าไหร่น้อยจำไม่ได้อะ เกือบสองร้อยนะคะเพื่อนๆขนาดไซส์สองนะคะ แล้วไซส์หนึ่งไซส์ใหญ่สุดนี่นะคะ ราคาสองร้อยกว่าบาทนะคะ พอดีหมดน้อยก็เลยไม่ได้ซื้อมา เนี่ย ทั้งหมดนี่ก็สิบเข่งก็ สองพัน กว่าบาทนะคะ ที่น้อยซื้อมาแพงๆนะคะเพื่อนๆ แพงเนาะ แล้วก็นำมา หมัก พวกใบมงใบไม้นะคะหญ้าแห้งเนาะแล้วก็ ขี้วัวนะในใส่ขี้วัวขี้ไก่นะคะ หมักเอาไว้เนาะแล้วก็นี่ค่ะหม่อนหม่อน ได้นำหม่อนมาปลูกค่ะหม่อนที่เราเสริมรากเสริมกิ่งเอาไว้นะคะพอเขาเจริญเติบโตรากแตกเต็มกระถางแล้วน้อยก็นำมาแยกใส่กระแยกใส่เข่งเอาไว้แบบนี้นะคะ ย้ายมาใส่เข่ง มาดูกันค่ะ โอ้ย พอได้ชิมแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ ได้ออกลูกให้ได้ชิมแล้วนะคะ พี่เอค่ะน้าหนวดจ๋า ไปดูช่องพี่เอนะคะเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ พี่เอพา เอ่อเสียบเสริมรากนะคะ เสริมกิ่ง หม่อนนะคะ อันนี้เป็นไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ ไปดูวิธีการเสริมรากทำยังไง เสริมกิ่งทำยังไง หม่อนนอกต้องเสริมกิ่งนะคะเพื่อนๆ เอากิ่งของหม่อนเชียงใหม่นะคะ มาเสริมใส่ลงไปมาเสียบใส่ด้านข้าง เพื่อให้เขาช่วยหากินนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นส่วนของรากเนี่ยก็จะดีมากนะคะ เขาจะเดินเขาจะหากินได้เร็วนะคะ นะถ้าเป็นกิ่งเนี่ยกว่าจะแตกรากแล้วก็กว่าจะหากินได้อีกก็นานนิดนึงนะ ถ้ารากนี่ก็คือช่วยหม่อนนอกหากินได้เลยแล้วก็เร็ว แล้วก็จะแตก ใบนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะแตกยอดแตกใบออกมาสวยงาม แล้วก็มีลูกให้เราได้ชิมเร็วมากนะคะ อ่าไปดูช่องพี่เอเสร็จแล้วก็ไปดูช่องน้าหนวดนะคะ เดโชซูอินน้าหนวดเขามีหม่อนเยอะมากค่ะเพื่อนๆเขาเป็นผู้นำแฟชั่นนะคะในการปลูกหม่อน อืม เขามีอ่าเป็นเป็นไร่เลยนะคะสวนหม่อนเนาะ เขามีโรงเรือนที่อ่าทดลองการปลูกหม่อนแบบในโรงเรือน แล้วก็มี อ่า outdoor ที่เป็น กลางแจ้งนะคะอืมเขาทดลองว่าวิธีไหนที่จะให้ผลผลิตได้ดีนะคะซึ่งก็ให้ดีทั้งสองแบบเลยนะคะไปดูวิธีการ ให้น้ำอย่างไรให้ปุ๋ยอย่างไรนะคะ ตัดแต่งกิ่งแบบไหนนะคะถึงจะได้หม่อนผลดกๆผลสวยๆผลใหญ่ๆแล้วก็ผลยาวๆนะคะ นี่ค่ะ นายก็ดูวิดีโอของน้าหนวดเดโชสุอินนี่แหละค่ะแล้วก็พี่เอเก้าทีละเก้าแล้วนายก็มาทำ มาทำตามค่ะมาเสริมรากเสริมกิ่งตามแล้วก็ อะไรที่พันธุ์ไหนที่สามารถนำมา มาชำได้เลยนะก็นำไปชำนะคะอย่างเช่น ดัมออส ดัมออสตุรกี ไหนล่ะดัมออสเดี๋ยว อันนี้ก็เป็นไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆน้อยก็เก็บเก็บลูกไปชิมนะคะ เก็บลูกไปชิมได้หลายลูกแล้วนี่ก็เหลือเล็กน้อยนะคะ ผลเขาจะยาวนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ไต้หวันสตรอเบอรี่ผลจะยาวรสชาติหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆแต่บางต้นก็อมเปรี้ยวนะคะแล้วแต่ต้นนะคะในชิมบางต้นหวานไม่มีไม่มีติดเปรี้ยวเลยจะมีความหอมกลุ่นขึ้นจมูกคล้ายๆสตรอเบอรี่เขาก็เลยเขาก็เลย เรียกเป็นที่มาของไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ อ่า หอบค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ทำงานนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือออสดำออสตุรกีนะคะ ผลจะเป็นอย่างนี้ ถ้าต้นเขาใหญ่ผลจะโตมากนะคะเพื่อนๆ นี่ขนาดว่าเพิ่ง เพิ่งเสริมรากไปได้ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็โตขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือน้อยใส่ในกระถางพอรากเขาแตกเยอะแล้วเนี่ย น้อยก็นำมา ลงในเข่งแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อมา สองเข่งนี้ รอให้อีกสองต้น รากแตกเต็มกระถางให้เจริญเติบโตดีก่อนน้อยถึงจะนำมาลงนะคะ เมื่อวานลงไปทั้งหมดแปดเข่ง นะคะ อันนี้ก็เป็น บุรีรัมย์หม่อนบุรีรัมย์นี่เป็นหม่อนป่านะคะ หม่อนป่ารสชาติหอมมากค่ะเพื่อนๆน้อยชิมแล้วหอม แต่ก็จะมีความเปรี้ยวนะคะ จะเปรี้ยว แต่เห็นพี่เอบอกว่า เอ่อ ถ้าโตแล้วก็จะหวานว่างั้นน้าหนวดว่า เอ่อ ไม่ได้ว่าสิ ของน้าหนวดจะหวานนะคะ หม่อนป่าของน้าหนวดน้อยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ เคยได้ยินน้าหนวด เอ่อ บอกในคลิปว่าหม่อนป่าหวาน เดี๋ยวเราก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ก็ได้รอชิมไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ตอนเล็กตอน โตเนาะ ปลูกไปชิมไปนะคะ ก็ได้มี ผลไม้กินเนาะ เช้าๆขึ้นมาก็ เดินชิมหม่อน <laughs> ไปแล้วค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาดู หม่อนที่น้อยปลูกเอาไว้ในเข่งหน้าบ้านนะคะ พื้นก็จะเป็นคอนกรีตนะ ตรงนี้ก็จะติดกำแพงพอดีเลยค่ะ ปลูกไว้ก็จะได้มองเขียวๆนะ มองกำแพงดำๆอยู่ก็ไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ ฝนพังงาฟ้าภูเก็ต ฟ้าภูเก็ตเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะ แล้วก็ทำงาน ได้หลายอย่างแล้วก็เลยมาถ่ายวิดีโอนิดนึงนะคะ ก็หอบเลยค่ะ เหนื่อย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนนะคะ ฝากไปดูไปชมช่องต้อมการ์เด้นแพลนนะคะ เป็นพี่สาวที่น่ารักนะคะ ที่แนะนำให้เรา ขยายพันธุ์พืชผักต่างๆ โดยวิธีการปักชำนะคะ ง่ายๆนะคะ หรือการเพาะเมล็ดพืชผักต่างๆนะคะ ใน รอบบ้านของพี่ต้อมนะคะ เยอะแยะไปหมดนะคะ พืชผักหลากหลายสายพันธุ์ที่น้องๆให้ไป พี่ต้อมก็ปลูกหมดทุกอย่างเลยค่ะ จะปลูกจะมีที่ปลูกหรือไม่มีที่ปลูกก็เพาะไว้ก่อน เพาะเมล็ดไว้ก่อน เสียบยอดไว้ก่อนนะคะ พาเพื่อนๆปลูก พาเพื่อนๆทำเนาะ แล้วก็ท้ายคลิปของพี่ต้อมเนี่ยก็จะแนะนำวิธีการทำ YouTube นะคะเพื่อนๆไปดูไปชมกันนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้พี่ต้อมช่อง ต้อมการ์เด้นแพลนกันนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ หอบแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ส่งฮักมาอุ้มชู ตามคำว่าสู้เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียว เดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ